เด้อน้องเด้อสันว่าซั่น อันบักลำเพิ่นนั่น บักลำเพิ่นนั่นบ่เป็นขาเด้อบักลำเพิ่นเนี่ย ไล่มันเออไล่มัน อันกูก็บอกแล้วว่ามึงจะหาเที่ยวหลายกูจะหาเหรียญไหลสนอกว่า เอออันนั้นไปไปประคองเอาประคองไปทั้งพุ่นเออประประคองไปทั้งพุ่นเออมาพี่ก็ได้มาน้องนะ บักบักขาจับนี่ <laughs> บักขาจับโอ้ยเนาะ แล้วฟ้ามือพุ่นไอ้ก็ได้คำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้ย่างน้องเลย
ครับ
อ่ะ ห้องผลงานเพียงอันนี้ละเอาแบบ มันกำลังฮ้อนๆอยู่ตอนนี้อันให้บุญนำพา
ครับ
เออเนี่ยพี่น้องคนสุรินทร์ไปใส่ไอ้บ่ฮู้ไอ้บ่บอกได้ว่าไอ้เป็นคนสุรินทร์
ครับ
<laughs> ไอ้บ่ไอ้ผู้ใดฮู้จักว่าไอ้เป็นคนสุรินทร์
ไอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเป็นคนสุรินทร์นะ แต่เรือผมนี่ชัดเจนนะพี่น้องเอ๋ย
เอาให้บุญนำพาให้บุญนำพาให้น้อง
ครับ
โอ้ยพี่น้องบ้านเฮาพุ่นโอ้ย มาย่ำไหนมวนย่ำนั่น
สุรินทร์บ้านผมเสียงดังๆได้ไหม